Messenger ของเราไม่มีโน้ตข้อความเหมือนกับคนอื่นๆ เราจะมีวิธีการทำให้มือถือของเรามีโน้ตข้อความได้อย่างไร ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาไขข้อสงสัยวิธีการเกี่ยวกับทำให้ Messenger ของเราเนี่ยขึ้นโน้ตเหมือนกับของเพื่อนเหมือนกับคนอื่นๆนะคะ ซึ่งวิธีการของน้ำนะง่ายมากแต่ว่ามันจะใช้เวลานานพอสมควร ซึ่ง ปกตินะคะ Facebook ของน้ำเนี่ยจะไม่มีโน้ตให้น้ำได้พิมพ์โน้ตเหมือนกับเพื่อนๆนะ คือโทรศัพท์ของน้ำโน้ตมาช้ามาก แต่ที่น้ำทำอยู่ปัจจุบันก่อนที่จะมีโน้ตก็คือการอัปเดตแอปพลิเคชันค่ะทุกคน ซึ่งวิธีการอัปเดตแอปพลิเคชันนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปอัปเดตผ่าน Play Store นะ เนี่ยแอปนี้นะคะ กดแตะเข้าไป และพิมพ์ไปว่า Messenger ค่ะ เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะทุกคน ทีนี้ก็กดไปที่ Messenger จากนั้นนะ ถ้ามีปุ่มให้เรากดอัปเดต ก็ให้เรากดแต่อัปเดตค่ะทุกคน เขาจะมีให้เราอัปเดตแบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะ หรือบางทีก็ 3 วันอัปเดตครั้ง เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามากดอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะ ทีนี้ก็รอค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวโน้ตเขาจะมีให้เราเอง โทรศัพท์แต่ละเครื่องนะคะ แต่ละรุ่นมันก็จะมีช้ามีเร็ว อันนี้ก็แตกต่างกันไปนะคะแต่ที่แน่ๆเลย เครื่องไหนที่มาไวกว่าเพื่อนก็จะเป็นมือถือที่ 5G นะคะทุกคน เป็นเวอร์ชัน13 Android 13 แล้วก็มือถือเป็น 5G แต่ว่าเครื่องของน้ำนะเป็น 3G 4G ค่ะทุกคน ก็ใช้เวลา 1 เดือนเลย กว่าจะมีโน้ตขึ้นมานะคะ สรุปง่ายๆก็คือให้เราทำการเข้ามาอัปเดต Messenger อยู่เป็นประจำ และก็ทำการรอนะคะทุกคน เดี๋ยวโน้ตเขาก็จะมีมาให้เราเอง เนี่ย เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาทุกคนไปดูโน้ตนะ นี่นะคะ ก็จะมีโน้ตให้เรา เราก็พิมพ์ปกติที่เคยพิมพ์ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะว่าโทรศัพท์ของน้ำมันไม่มีโน้ต เฟซนี้ไม่มีโน้ตเลย แต่ว่าอีกเฟซมี สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมไปอัปเดต Messenger ของเราให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ